สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาแบบหน้าสดอีกแล้วนะคะ เพราะว่าก็ใกล้จะถึงวันแห่งความรักแล้วเนาะเราก็เลยแบบว่าเออจะมาแต่งหน้าแบบใสๆวันวาเลนไทน์กันนะคะ แล้วก็นางเอกของเราในวันนี้นะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะ นี่ เราเพิ่งไปซื้อมาเมื่อวานนะคะ แบบแพ็กเกจจิ้งน่ารักน่าใช้กันเลยทีเดียวนะคะ เป็นลิปของไดโซะนั่นเองนะคะ หกสิบ บาทนะคะ ซึ่งเจ้าลิปตัวนี้จะมีทั้งหมด สาม สีนะ จะมีสีส้ม สีส้มก็กลิ่นส้มแหละ สีชมพูเราจำไม่ได้ว่ากลิ่นอะไร น่าจะเชอร์รี่หรือสตรอเบอรี่หรืออะไรสักอย่างนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นสีแดง เราซื้อสีแดงมานะคะ เป็นกลิ่นแตงโมนั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาลองใช้เจ้าตัวนี้ให้ดูเนี่ย เราจะต้องไปลงเครื่องสำอางตัวอื่นกันก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะหน้าของเราก็ลง ฮาดาลาโบไปแล้วนะคะ แล้วก็ลงครีมกันแดดของ Q-Press ตัวนี้ไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะใช้ตัวนี้นะคะ เป็น บี บี ครีมนะคะของ Q-Press นั่นเองนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยเนื้อของมันนะจะเป็นสีขาวๆนะคะ แต่เวลาที่เราเกลี่ยเนี่ยเนื้อของมันจะเป็นสีขาวนะคะ แต่เวลาที่เราเกลี่ยเนื้อนะ เกลี่ยเนื้อครีมนะ มันจะแตกตัวแล้วก็กลายเป็นสีเนื้อนะคะ แบบนี้นะ เห็นชัดไหมคะ ซึ่งมันแบบว่าบางเบาแล้วเราก็ชอบมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ใช้บ่อยมากๆเลย เพราะมันบางเบาแล้วก็กลมกลืนกับสีผิวของเราได้ดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงที่หน้ากันเนาะ เราเป็นคนมือหนักอะเราก็ลงเยอะมากเลย แบบติดนิสัยอะติดนิสัยแบบ ลงอะไรเยอะๆ ตัวต่อไปที่เราจะลงนะคะเป็น cushion blusher สีชมพูนะคะของ Cathy Doll นะ หาซื้อได้ในเซเว่นนะคะ ตัวนี้เราเคยรีวิวแยกไว้แล้วนะคะ ไปหาดูกันได้นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ลง blush ตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ จะได้แก้มแบบชมพูเบาๆใสๆออกมาแล้วนะ ตัวต่อไปที่เราจะลงนะคะ เป็นแป้ง retouch ของ Q-Press นะ คือตัวนี้มันก็ปกปิดได้ดีแหละ แต่ว่าเราอยากให้มันปกปิดให้เรานิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่หนาจนเกินไป เพราะฉะนั้นเราจะใช้ แปรงในการลงแป้งนะคะ ตอนนี้ก็ลงแป้งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ผิวมาประมาณนี้นะ เป็นผิวที่แบบว่าดูไม่หนักไม่หนาจนเกินไปนะคะ ตัวต่อไปที่เราจะลงนะคะ ก็จะเป็น แอบถอนหายใจเพราะว่า ดูสภาพดูสภาพตลับของมันนะคะ แต่เราก็ยังไม่ทิ้งเพราะว่าเราทำตกแบบตกแล้วตกอีกตกแล้วตกอีก แต่ก็คือยังชอบใช้อยู่นะ เป็น เป็นที่เขียนคิ้วของ Q Press นะคะ แบบฝุ่นนะ เราชอบสีของมันนะคะ เขาจะมีสามเฉดสีนะ แล้วก็มีแปรงแบบนี้แถมมาด้วย
คือแบบเราชอบเฉดสีของมันนะคะ เราไปเจอแบบเออที่เขียนคิ้วในเซเว่นอะสีมันก็จะเข้มไปนะคะ มันจะไม่มีโทนสีเนี้ยเหมือนในเซเว่นจะมีแต่แต่แบบสีประมาณเนี้ยแล้วก็เข้มกว่านี้อีก ซึ่งเราว่ามันเข้มไปนะ เราก็เลยแบบเออชอบของ Q Press อันนี้มากๆเลย ราคาเราจำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นที่ใต้คลิปวิดีโอให้ดูนะคะ ว่าแต่ละชิ้นมันราคาเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเรามาเขียนคิ้วกันนะคะ แต่ปกติเนี่ยบุ๋มเป็นคนที่คิ้วหนาอยู่แล้วนะ คือแบบเป็นคนคิ้วหนาแบบคิ้วหนาคิ้วเข้มแล้วก็เปลี่ยนโครงโครงคิ้วได้ยากนะคะ อันนี้ก็คือแบบไม่ได้กันไม่ได้อะไรเลยนะ ก็คือปล่อยมาอย่างนี้แหละด้วยความขี้เกียจแล้วก็เราเป็นคนที่แบบเออหน้าสดบ่อยอะไรเงี้ย คือแบบออกไปนั่นออกไปนี่บางทีก็ไม่แต่งหน้าก็มีนะคะ ก็เลยแบบเออช่างเถอะไม่ต้องกันมันหรอกเนาะอะไรเงี้ย
ตัวต่อไปที่เราจะใช้นะคะ ก็จะเป็น shading ตัวนี้ของ Q Press นะคะ เป็น Color Fantasy นะคะ Shading and Highlight Powder นะ คือเราใช้ของ Q Press เยอะจริงๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบรนด์ที่เออแบบราคาถูกนะ แล้วก็คุณภาพก็ค่อนข้างจะดีนะคะ ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยใช้ของตามแบบตามตลาดนัดตามอะไรนะ เพราะเรากลัวนั่นเองนะคะ เราก็จะซื้อแบบแบรนด์พวกนี้แหละ Q Q Press Daiso Mistine แบบเครื่องสำอางในวัตสันอะไรเงี้ย อืม เราอาจจะไม่ได้ซื้อพวกเคาน์เตอร์แบรนด์อะไรพวกนั้นเท่าไหร่ เพราะมันแพงเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลง shading แค่เบาๆนะ แถวๆจมูกนะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยมีดั้งนั่นเองก็ลง shading กับไฮไลท์เสร็จแล้วนะคะ ตัวต่อไปที่เราจะลงก็คือ อายแชโดว์ของ Intuit นะคะ เราจะใช้แค่สามสีนี้นะ สีนี้ สีนี้ แล้วก็สีนี้นะคะ จะลงสีนี้ก่อนนะคะมาลงสีชมพูกันนะ ก็ลงอายแชโดว์เสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาดัดขนตากันนะคะ ตาเสร็จแล้วก็จะปัดด้วยมาสคาร่าตัวนี้นะคะ Q Press Color Fantasy Dolly Eye Mascara นะคะ ตาเสร็จแล้วนะ ตอนนี้ก็มาถึงคิวของนางเอกของเราแล้วนะคะ ตัวนี้นะ เป็นไดโซ Soft Lip Gloss นะคะ เป็นกลิ่นแตงโมนะ เพื่อนๆอาจจะเข้าใจผิดว่ามันเป็นลิปแมทอะไรเงี้ย จริงๆไม่ใช่นะ มันคือลิปกลอสนะคะ เราจะแกะให้ดูนะ ราคา หกสิบ บาทเท่านั้นเองอ่ะ คือเราเป็นคนที่แบบหลงไหลคลั่งไคล้ลิปลิปกลอสมากเลยนะคะ เราก็เลยแบบเออไปลองซื้อตัวนี้มาลองดู มันก็แค่ หกสิบ บาทอะเผื่อมันจะดีก็ได้นะ เฮ้ย กล่องก็น่ารักนะ แล้วแบบเออตัวหลอดมันก็น่ารักด้วย ข้างบนมันเป็นเหมือนแบบ กลีบดอกไม้อะไรเงี้ย สีก็จะเป็นสีแดงที่แบบแปดๆนิดนึง นี่ เดี๋ยวจะสวอชให้ดูนะคะ สีก็จะแดงประมาณนี้เลยนะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันดูนะคะ ปากแบบออกมาสวยมากเลยนะคะ ทำได้ดีเลยนะในราคา หกสิบ บาทนะคะ ใช้แป้งปัดแป้งนะคะ ลบๆขอบปากนิดนึงเนาะ ก็จะได้สีออกมาประมาณนี้นะคะ เห็นชัดไหมคะ ค่ะ ตอนนี้ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วเนาะ ตอนแรกก็บอกว่าจะบางๆเบาๆ ทำไมตอนนี้แต่งไปแต่งมาก็กลายเป็นนิ้วเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำผมกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บปลายผมสักนิดนึงนะคะ เราจะใช้ตัวนี้นะ เป็นตัวเก็บปลายผมนะคะ เป็นที่ม้วนผมนะคะของเลอซาชานะ ตัวนี้ ในเว็บของเลอซาชาเขาไม่มีขายแล้วนะคะ เป็นรุ่นที่ทำออกมาแบบ เออ สองสามปีมาแล้วเนาะ หรือเปล่าหรือสี่ห้าปีประมาณนี้แหละ ในเว็บหลักของลาเอของเลอซาชาไม่มีขายแล้วนะคะ เราไปซื้อมาจาก เว็บ Two Home นะคะ ราคาน่าจะแบบเออสักสี่ห้าร้อยนี่แหละประมาณนี้นะคะ เป็นแกนเล็กนะ ไม่รู้กี่มิลจำไม่ได้นะคะ แต่ว่ามันก็ใช้ดีนะคะสำหรับคนที่แบบเออน้องๆผมประบ่าที่แบบมันดีดเป็นตูดเป็ดอะไรเงี้ยก็ใช้ได้นะ ตอนนี้ก็แต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วนะคะ เราไม่ได้ทำผมเยอะนะ เราเก็บแค่เฉพาะปลายผมให้มันงุ้มๆเข้านะคะ ส่วนนางเอกของเราวันนี้นะก็คือไดโซะลิปกลอสตัวนี้นะคะ แบบเฮ้ยแพ็กเกจก็น่ารักนะสีก็สวยนะคะ แล้วก็แค่หกสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ แบบรู้สึกปากนุ่มชุ่มชื้นมากเลยนะคะ แล้วสีของเขาก็สวยมากเลยนะดูดิ แต่เรื่องความติดทนนะคะ เราว่าก็ยังไม่ติดทนหรอกเนาะ เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นลิปกลอสธรรมดานะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่แบบว่าพวกลิปแมทลิปอะไรเนาะ สีของเขาก็จะแบบเออหลุดหลุดไปได้ง่ายนะคะ แล้วก็ใช้เติมระหว่างวันเอาเนาะ เราก็ชอบมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยววันหลังจะไปลองซื้อสีอื่นมาใช้ดูนะ ลุคการแต่งหน้าของเราในวันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเอาไปปรับใช้ให้มันเหมาะกับตัวเองได้นะคะ เราก็ยังแต่งหน้าไม่เก่งหรอกก็ยังหัดแต่งอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับคลิปต่อไปจะมารีวิวอะไรยังไม่รู้นะคะ แต่ว่ารับรองได้ว่าถูกและดีแน่นอนนะคะ ขอให้มีความสุขในวันแห่งความรักที่กำลังจะมาถึงนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย